สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนบางพูนพัฒนาภูมิใจนำเสนอเรื่องภูมิปัญญาหมอดินค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาขอความรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน นั่นคือลุงทรัพย์ละอองแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะลุงทรัพย์คะหมอดินคืออะไร
หมอดินคืออะไร ต้นเรื่องของการที่ไปอาสาไปสมัครเป็นหมอดินของดินเนี่ยนะ ต้นเหตุมาจากในครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านได้ขึ้นไปทางเหนือลงมา แล้วเสร็จเรียบร้อย ท่านก็ไปให้ดูให้เขาปลูก ต่างๆนานาแม้กระทั่งผลไม้ดอกไม้ กระทั่งข้าว กระทั่งเพาะปลูกกระทั่งข้าวกระทั่งประมงท่านดูลงมาหมด แล้วสาเหตุที่ว่าชาวนาถึงได้ข้าวน้อย แทนที่ว่าไร่หนึ่งอาจจะได้สัก70-80 ถังกับไร่หนึ่งได้แค่30-40 ถัง ท่าน ก็ยังคิดไม่ออกตอนนั้นตาหลังก็ท่านมาคิดได้ว่าสาเหตุดินต้องมีปัญหาแน่ในเมื่ออาการดินมีปัญหาเสร็จเรียบร้อย ท่านก็บอกว่าให้นักวิจัยที่เป็น <coughs> ของ กรมที่ดินเนี่ยให้แยกมาเป็นพัฒนาที่ดิน และแยกมาเป็นพัฒนาที่ดินก็ให้หานักวิชาการเนี่ยเอาดินและ แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดแต่ละตำบลแต่ละอำเภอเนี่ยเอามาวิเคราะห์เอามาวิจัยว่าต้นเหตุดินมันเสียเพราะอะไร และก็ดินมันเสียหายเพราะอะไร แล้วเสร็จเอามาวิเคราะห์แต่ละจุดละจุด ตอนนี้ในเมื่อเอามาวิเคราะห์แบบนั้น แยกมาจากกรมที่ดินมาแยกเป็นพัฒนาที่ดิน คนในกรมพัฒนาที่ดินไม่มีคนที่จะมาทำตรงนี้ทั้งทั่วประเทศ ในเมื่อไม่มีคนมาทำทั่วประเทศ ท่านก็เล็งเห็นแล้วว่าเอาอย่างนี้ ท่านก็ให้คนสนิทของท่านเนี่ย ไปบอกกรมพัฒนาที่ดินว่าลองไปหาป่าชาวบ้านดู ที่เขาอยู่ตามพื้นที่ที่ทำเกษตรกร เช่นทำไร่ทำนาทำสวน เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรต่างๆ เนี่ย เอามาเป็นหมอดินได้ไหม โดยให้เขาเป็นหมอดินอาสาด้วยใจรักด้วยใจที่เป็นกุศล ให้เขาแทนคุณแผ่นดินประเทศ ให้เขาคิดได้ ให้เขาคิดดู ถ้าเกิดเขาทำได้ เขามาทดแทนได้ ก็เอาเขามาต่อยอดหน่อย เอามาแนะนำความรู้ให้เขาหน่อย เขาก็เอาลุงเนี่ยไปสอนทำวิธีวิเคราะห์ดิน ก็คือเอาดินแต่ละพื้นที่ของตำบลเองที่อยู่ หรือวิเคราะห์ของหมู่ที่อยู่เนี่ยก็ไปวิเคราะห์ พอวิเคราะห์มาแล้ว ดินตรงนั้นมันได้ธาตุอาหารอะไรมั่ง มันขาดธาตุอาหารอะไรมั่ง เช่น ถ้าดินมันเปรี้ยว ท่านก็บอกถ้าดินมันเปรี้ยว ก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยควรจะแก้ยังไง ให้เจ้าหน้าที่แนะนำว่าถ้าดินมันเปรี้ยวจัดก็ควรจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์เช่นใบไม้ใบหญ้าราก ไม้รากหญ้าต่างๆ แล้วก็มีมูลสัตว์มูลไก่มูลวัวมูลควายก็มาผสมกันแล้วก็ไปใช้ทดแทนปุ๋ยอินทรีย์ นี่ที่มาของหมอดินอาสา คือ ท่านไม่มีเงินที่จะมาจ้างแต่ว่าอาศัยคนที่อยู่ตามพื้นที่ที่ทำเกษตรโดยใจรักจริงๆให้เขามาอาสาเป็นอาสาสมัครของกรมพัฒนาที่ดินก็คือ เกิดขึ้นของหมอดินอาสาโดยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ท่านเป็นองค์ปฐมภพ ตรงนี้
คะแล้ววิธีการรักษาดินเป็นไง
การรักษาดินด้วยหญ้าแฝกคุณสมบัติของหญ้าแฝก มันมีคุณสมบัติด้วยกันตั้ง3ประโยชน์ นะเดี๋ยวกล่าวมาตั้งแต่ต้นก่อน ประโยชน์ของหญ้าแฝกขั้นที่1ก็คือ1รักษาดินโดยที่ธรรมชาติสมมติว่าดินตามไหล่เขาดินตามถนนดินตามริมคลองดินตามสวน เราก็เอาหญ้าแฝกไปปลูกเมื่อไปปลูกก็จะกันพวกดินพังดินสไลด์ และก็หญ้าแฝกเนี่ยรากมันสามารถยึดโยงไปตั้งถึงประมาณ2 เมตรถึง3 เมตรได้เพราะรากตัวเนี้ยเป็นต้องการป้องกันดินไม่ให้ดินพังนี่ประโยชน์ที่1ประโยชน์ที่2ก็จะอนุรักษ์ไออากาศที่มีภาวะที่มันเสียอากาศที่เป็นพิษเนี่ยหญ้าแฝกนี่จะกรองอากาศเข้าไป เขาเรียก อะไรคาร์บอนไดออกไซด์ นั่นน่ะก็จะกรองอากาศเข้าไปก็จะดูแลอากาศไม่ให้อากาศมันเสีย ข้อที่3ถ้าปลูกไว้อยู่ริมน้ำน้ำที่มันเป็นน้ำเน่าน้ำที่มีกลิ่นเหม็นเนี่ย รากหญ้าแฝกเนี่ยก็จะไปกรองน้ำเน่าเนี่ยให้น้ำมันสะอาดนี่คุณสมบัติข้อที่3 <coughs> ประโยชน์ของหญ้าแฝกในการใช้1ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญก็ไปทำน้ำหอมก็ได้ แล้วใบก็ไปทำ ที่มุงหลังคาก็ได้แล้วก็ไปทำปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้แล้วใบก็ไปทำเห็ดฟางก็ได้นี่คุณสมบัติของใบหญ้าแฝก และประการที่มันดีก็คือมันไม่มีสารพิษที่ไปสู่อากาศไม่ได้ส่งสารพิษออกไปไม่เหมือนข้าวข้าวนี่เวลาเขาทำนาเนี่ยเขาจะต้องใส่ปุ๋ยฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดยาฆ่าหอยเชอรี่ไอสารพิษที่อยู่ในน้ำมันก็จะละลายน้ำเมื่อละลายน้ำเนี่ยต้นข้าวก็จะดึงสารพิษขึ้นไปบนอากาศ ไปปล่อยสารพิษบนอากาศเพราะฉะนั้นความดีของหญ้าแฝกมันเหนือกว่าข้าวเพราะนั้นต้อง หญ้าแฝกนี่คุณสมบัติมันดีมากๆด้วยเหตุนี้ แต่ถามว่าข้าวนี่ถ้าเกิดเราปลูกไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ ได้ใช้ปุ๋ยเคมีคุณสมบัติก็จะดีพอกับหญ้าแฝก วิธ อนุรักษ์ดินของลุงโดยใช้ธรรมชาติ สร้างธรรมชาติขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องไปเผาไฟ ไม่ต้องเอาไปทิ้ง
ย่อยสลาย
โดยย่อยสลายของมันก็ใช้เวลาระยะทางของมันประมาณ6 เดือนการย่อยสลายของมันคือหนึ่งที่ย่อยสลายได้เร็วก็คือถ้ามีปลวก เนี่ยมันจะกินแล้วพวกที่เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วมันจะย่อยสลายลงไปแล้วแต่ไอ้ใบไม้เนี่ยมันทิ้งไว้นาน จะย่อยสลายเป็นดิน ได้มันก็จะเป็นเสร็จแล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ในคุณสมบัติปุ๋ยอินทรีย์ก็มีประโยชน์ตั้งหลายชนิด มันมีแร่ธาตุอาหารต่างๆตั้งหลายชนิดอยู่ใน ปุ๋ยอินทรีย์อยู่ในใบไม้เนี่ยคือ เพราะทุกคนที่ปลูกมะม่วงเนี่ยลุงเข้าใจว่าเขาต้องใช้ปุ๋ยเคมี เมื่อปุ๋ยเคมีไปสะสมอยู่ในต้นมะม่วงวันในลำต้นเสร็จก็จะส่งไปที่ใบมะม่วงเป็นแม่ครัวปรุงอาหารพอปรุงอาหารเสร็จ อาหารก็อยู่ที่ใบเนี่ยก็ส่งมาที่กิ่งกิ่งก็ดึงอาหารตัวนี้ไว้ก็เป็น เสร็จแล้วเราก็มาทำให้ปุ๋ยอินทรีย์ เราก็ได้ประโยชน์จากปุ๋ยอินทรีย์ก็มาเพาะดินจะร่วนซุยและดินจะไม่แน่นและจะปลูกอะไรก็งามเนี่ยจากธรรมชาติสร้างธรรมชาติ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณลุงทรัพย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ให้ข้อมูลแก่พวกเรา และทำให้พวกเรารู้ว่าในชุมชนตำบลบางพูนของพวกเรา ก็มีปราชญ์ชาวบ้านเรื่องหมอดินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนนี้หนูลุงก็ดีใจด้วยที่หนูเข้ามาทดแทน เป็นเด็กที่ดีและเด็กตอบแทนคุณแผ่นดินคือมาหาปราชญ์ชาวบ้านเพื่อจะเอาภูมิปัญญานี้ไปใช้แทนลุง แล้วก็ขอให้ลุงเนี่ย ให้อยากให้หนูเนี่ย ทำในสิ่งที่มีประโยชน์แต่ประเทศชาติบ้านเมืองประโยชน์กับส่วนรวมประโยชน์กับชุมชน ขอให้หนูเนี่ยเอาภูมิปัญญาที่ได้จากน้อยนี้จากลุงไปก็เพียรเอาไปต่อยอดเอาไปศึกษาเอาไปทำให้มันดีขึ้นมากว่าลุงขอให้เก่งกว่าลุงไปกว่าเดิม แล้วก็อยากจะบอกชาวบ้านว่าสิ่งแวดล้อมทั้งหลายทั้งปวงกระทั่งดินและน้ำปัจจุบันนี้ผู้คนก็ได้ทำจนเสื่อมเสียไปหมดแล้วแม้กระทั่งน้ำใช้น้ำทิ้งน้ำจากโรงงานก็ไม่ได้คำนึงถึง ก็ทำให้มันเสื่อมเสียไปหมดแม้แต่บ้านเช่าอะไรต่างๆน้ำก็เอาไปทิ้งตามคลองตามคลองตามแม่น้ำต่างๆแม้แต่ทั้งขยะก็ทำให้มันเสียไปหมดเพราะฉะนั้นนี่แหละ ขอให้หนูเนี่ย ฝากไปบอกทุกคนเพื่อนทุกคนว่าขอให้ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั้งหมดไม่ว่าจะน้ำหรือดินขยะต่างๆของที่เน่าเสียไม่สมควรจะทิ้งไปในริมแม่น้ำคลองหรือในดิน แค่นี้ละหนู ครับ